สวัสดีครับทุกท่าน ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเวอร์เชน ชีวิตของผมก็อยู่สะดวกสะดวกสบายแบบนี้นี่แหละ ที่บ้านผมก็มีแต่โต๊ะทำงานโง่ๆจึงเป็นจอสีฟ้าไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง ชีวิตของผมนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่ มีแต่เรื่องงานเรื่องการที่ผมต้องทำต่อไป มีวันหยุดราชการ ชีวิตของผมนั้นช่างโหดร้ายยิ่งนัก ทะลุกระจกเป็นไง วันนี้ผมจะมาทำหน้าที่ตำรวจที่ดีที่สุดนะในเขตนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าในสมัยนั้นที่ผมเป็นนายกที่นี่อยู่นะครับ ทุกคนก็ต้องได้รับความปลอดภัยขั้นสูงสุดหรือไม่ใช่หรือ แต่ว่าตอนนี้ภารกิจอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราจะไปทำกัน คุณครับ ผมคือตำรวจ ขอยืมรถหน่อย ลงมา จ้ะ มา <laughs> โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะ ท่านรับชม BlackCat GM นะ อยู่วันนี้พบกับเกม Sleeping Dogs นะฮะ Year of Snake Year of the Snake นะครับ การขับรถผมนี่ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงนะครับ มาภารกิจอยู่ฝั่งตรงนู้นใช่ไหมอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รถมันเลี้ยวยากจังฟะ อือหืออาจจะแหลกๆหน่อยต้องขออภัยนะ มันหน่วงๆครับ มันไม่เชิงแหลกหรอกนะ นิดๆนิดๆหน่อยๆ ตรงนี้มีอะไร ต้องลงจากรถเหรอ อ่ะ ลองลงดูครับ ชีวิตในวัยตำรวจของผม คงต้องมีอะไรที่เป็นอิสระบ้าง ในวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนมาสอบถามเขากัน ว่าเขาต้องการอะไร มีอะไรช่วยเหลือหรือเปล่า คุณครับ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาไม่คุยกับผมวะ คุณ เฮ้ย คุยกับผมหน่อย หรือต้องคุยด้านหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาไม่คุยกับเรา มีข้อความส่งมาหาเรานะครับ ยังไม่ว่างเว้ย โอ้โห โอ้โห กว่าจะได้ข้อความมา โอ้โห
We've learned that our guys are going to buy something from a dealer out there.
นี่แหละ
Find out what he's selling.
แหม อะไรมันจะหล่อขนาดนี้ จักรูป อื้อหือ เราต้องไปจุดตรงนั้นครับ โอ้โห ต้องห้าร้อยกว่าเมตร ชีวิตตำรวจของผมนี่ต้องมีอะไรที่เป็นอิสระบ้าง อือหือ เสียงนก เสียงอะไรก็แทรกเข้ามาทำเพื่อ เราต้องขับรถดีๆหน่อย ให้สมประกอบให้เป็นตำรวจที่ฝึกฝนมาอย่างสาหัส โอ้โห มา อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานทำการไหมเนี่ย เออขับรถไปดูทางเลย หรือวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว การเลี้ยวโหดเป็นไงครับ เดี๋ยว <laughs> มอไซค์มอไซค์ รถแม่งแรงจริงว่ะ มันไม่เชิงว่าแรงนะมันรถแบบ โคตรกากนะครับ อือหือเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คนตายเลย ทางแม่งขึ้นสูงมากครับ นี่มันสร้างบ้านในเขตภูเขาหรือยังไงเนี่ย เนี่ยถึงแล้วโอ้โหพอจะมาถึงที่นี่ได้
Central, I'm at the K-Bar.
มา ที่ไหนอะในนี้เหรอ มาครับอือหือ มีอะไรอะทางไหนอะ เราต้องไปทางนี้เหรอ <coughs> ขออภัยอะ วันนี้ผมจะมาปลอมตัว เป็นนักการเมือง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันห้องอะไรวะเนี่ย ชิบหายไปไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรโดนยำ โอ้โหนี่อย่าบอกนี่มันคือผับ โอ้วันนี้ผมต้องมาเนียนครับต้องมาเนียนโอ้โหเป็นตำรวจก็ต้องเข้าผับกันบ้างนะครับ
Where's Wu? The guy is waiting for us in the back.
อื ม
I don't know, but he's back there waiting for us.
อ่าเราต้องมาเนียนมา เนียนมาเนียน
We should go talk to him.
เราต้องสงสัยเราต้องไปเนียนกับเขาใช่ไหม เนียนเนี่ย
But he's back there. He's just hanging around.
นี่ยังไงยังไง เราต้องเดินเป็นอย่างสุภาพบุรุษครับแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ ว่าไงหวัดดี
You the guy?
Meet me outside.
โอเคเราจะขอพบเจอ กับใครบางอย่างนะกับคนสักคนหนึ่ง ชีวิตตำรวจของผมนี่ก็คือช่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อะไรวะ เมื่อกี้เขาเป็นอะไรกันวะนะ <laughs> มา ต้องขึ้นด้านบนเหรอ โอเค โอ้โห ปีนไปโดดวิ่งไปเรื่อยครับวิ่งไปเรื่อยๆฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค มาวิ่ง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  อือหือตำรวจการเป็นตำรวจนี่ค่อนข้างลำบากใส่ชุดสูทเข้าร้านมา เอาเวละกู เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห อือหือ อืออือ เดี๋ยวเดี๋ยวมันบล็อกยังไง อือ อือเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 สิ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่าเดี๋ยวนะผมขอดู อะไรวะ option ใช่ไหม มึงเอามึงสิ มันก็ถูกแล้วเนี่ยมันบอกให้ หรือมันกดไม่ทัน เดี๋ยวนะ ไม่ได้นะครับ อือ อือ มันไม่ยอมแบบไอ้นี่ให้ผมอ่ะ เดี๋ยวสิ สงสัยต้องเล่นมีดครับต้องเล่นมีด อือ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 ว้าอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เล่นมีดเหรอเล่นมั่ง เฮ้ย กดอะไรไม่ถูกต้องเลย ไปไม่ได้อีกอะ ทางไหนที่ไปได้วะทางนี้โอเค อะไรของมันวะเนี่ยทางลำบากยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ไม่หนีไม่รอดหรอกเพื่อน อย่าคิดคิดจะหนี ไอ้ลุงนี่ก็ถูถ่ายอยู่ถ่ายอยู่นั่นแน่ อย่าคิดคิดจะหนีแล้วมันช้ามากชิบหาย การฟีฟีรันนิ่งแบบนี้มันคืออะไร โอ้โหขาแทบหัก <laughs> มันช้ามากครับเดี๋ยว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  มีอะไรที่เร็วๆกว่านี้มั้งไหม
I knew I could count on you. That's a stupid superstition.
มาเร็ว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  เร็วเร็วสิเดี๋ยวมันจะไปกันหมดแล้วโอ้โหมันไปไกลแล้วเนี่ย มันช้านะมันทำไมมันช้าไม่รู้นะไม่เข้าใจ เฮ้ยรอด้วยดิเพื่อน เฮ้ยเรารีบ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 เร่งหน่อย โอ้โหช้ามากชิบหาย มันยืนอยู่ข้างล่างครับ โดนจับ โดนจับ อือหือ ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเนี่ย มาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือกระแทกกระแทก <laughs> อะไรวะจู่ๆก็มึนๆตึบๆเดี๋ยวนะ เอารถไปจ้า อืมยังไงดี เข้าคุกเข้ารถไป เออ อย่างนี้แหละครับชีวิตตำรวจของผม รู้สึกว่าค่อนข้างมึนๆงง
How many bombs have you sold?
อือมาตอนนี้แล้วครับ
What do they want?
โอ้โหแล้วตำรวจมันแรงว่ะแรงจริง
Changsha Road. It's full of people.
อือ เราไปดิแท็กซี่เวทโอ้โหเอ้ย ขวางนะ <laughs> อ๋อกดเล็งได้อะโอเคโอเค เดี๋ยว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 เซ่ ยังไม่ใช่เวลาที่จะมายิงใช่ไหมเนี่ย เวนเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ ตั้งหลักให้ได้ก่อน เวนเอ้ย มันเล็งไงวะ หรือว่ามันต้องให้มันแซงก่อน อ๋อแล้ว เราต้องยิงข้างหน้าเอานะครับรู้สึกว่าจะยิงกลับหลังไม่ได้เหรอ หรือยังไง โอ้โหการขับรถนี่คืออะไร แต่งให้แต่งหน้าไปดิ ยิงล้อยิงล้อโอเค โอ้โห ใจเย็นดิ แท็กซี่เวนหลบไป อือหืออือหือ ขับรถนี่คืออะไร เอาละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างผมก็ต้องเจอกับผู้ร้ายอีกมากมาย การเอาตัวผู้บงการที่สำคัญไปนะครับมันค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ก็โอเคพอรับได้มันตามไล่เรามาแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหตุการณ์นี่มันคืออะไร เราจะพ้นแบบจะพ้นมันหรือเปล่านะเราน่าจะพ้นมันนะ ทางยาวนี่ไม่น่าจะพ้นนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกนะครับ รถมันแรงจริงครับยอมรับ นี่คือรถตำรวจใช่หรือไม่ สุดยอดในความแรงเลย ในเกมนี้มันมีรถที่แรงกว่านี้ด้วยนะฮะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันไล่มาแล้ว อุ้ยนั่นไงนั่นไงแซงไปดิ ยิงยิงยิงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวอือหือมันก็ยังไปได้อยู่นะโอ้โห ระเบิดแล้ว <laughs> ระเบิดแล้วโว้ย จะทำสำเร็จไหม ประการใดแล้วมันโคตรไกลเลย <laughs> แล้วมันเบรกหายกันตรงนี้วะ เดี๋ยวนะ บอกเลยว่าผมขับรถเกมนี้ไม่เก่งมากนะครับเป็นอย่างมากนะครับ พวกเกมรถที่ผมขับไม่ค่อยเก่งเลย แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบอย่างนี้จริงจังเท่าไหร่นะครับ อือหือ มา ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าจะรอดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ต้องเอาคน จับผู้ร้ายเข้าโรงพักนี่คือหน้าที่ ของตำรวจเวเชน ตำรวจที่ดีเด่นที่สุดในโลก อือหือ อือหือ ภาพมันหน่วงๆนะเวลาบังคับรถผมก็บังคับลำบากอยู่เพราะว่ามันหน่วง โอ้ นี่โอ้โหสะบัดเลยครับแม่ นี่คือสภาพรถของเรานะครับ <laughs> มา เอาผู้ร้ายมาส่ง เป็นไงบ้าง โอ้โห
Wait, cultists have been reported along the Chingsha Road.
เป็นไง ครับ
Multiple bomb threats reported. Uploading coordinates now.
สุดยอดภารกิจสำเร็จ อือหือ อ๋อไม่ต้อง ตกใจครับคุณผู้หญิงผมนี่แหละคือตำรวจที่ดีที่สุด คุณไม่ต้องตกใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะปกป้องพวกคุณเองด้วย ยศเกียรติศักดิ์ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เอาละครับ ผมขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหม คุณนักข่าว
What can I do for you? Hey, officer!
เอาเวน
Those little punks are throwing bottles at the dancers. Can you sort them out?
มีภารกิจให้ทำอีกแล้วเหรอ อะไรของมึงวะเนี่ยฮึ ฮึ
Oh, come on. We weren't
เฮ้ยมีเรื่องเว้ยมีเรื่อง
Well,
นักเลงอ่ะอุ้ยอุ้ย ผมยังกด control ไม่เป็นเลย อ๋อกด E อ๋อกด E เหรอ เมื่อกี้ผมกด E นะ อ๋อนี่กด E เออยังอย่างนี้ดิจำจำได้แล้ว อือหือยอดหน้าถวายแหวน อือ ผู้ร้ายที่มันป่าเถื่อนมันต้อง ตายด้วยมือของตำรวจอืม นักเลงแถวนี้ ใช่ไหม มาเนี่ย จะหนีไปไหน ว่าไงลุง
Done.
มีอะไรผมช่วยเหลือหรือไม่ โอ้โหเรียบร้อยนะครับโดยการที่ไล่พวกนี้ออกไปนะ โอ้โห นี่แหละครับหน้าที่ตำรวจของผมที่ต้องทำต่อไปแต่ใครจุดประทัดแถวนี้ ที่นี่ไม่ใช่ที่ต้องมาทำแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราต้องไปหาภารกิจอีกภารกิจหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค คุณครับลืมกระเป๋าครับคุณ คุณผู้หญิงตรงนั้นลืมกระเป๋าไปไหนแล้ววะ กระเป๋าเฮ้ย กระเป๋าอืม เออโอเค <laughs> ไม่มีใครเอากระเป๋าแล้วเพี้ยงทิ้งแม่งเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราไปไปหาตรงจุดสีเหลืองนั่นคืออะไรอ่ะผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ย
Why don't you have a
Sleeping Dogs ในเวอร์ชัน Year of the Snake ที่ผมไม่เคยเล่นนะ ที่ผมเคยเล่นก็มี Sleeping Dogs อ่า เฉยๆนะครับ โอเค นี่อ่ะใครวะเนี่ยมีอะไรให้ช่วยเหลือเหรอ มีอะไรให้ ช่วย
I owe that guy money, but he's a real hothead. Could you deliver this for me?
เอาของไป ให้ใครอ่ะ
I think if it comes from a cop, he'll be more calm.
โอเคเอาของให้ใครก็ไม่รู้นะครับ นี่ไงนี่ไงตรงใกล้ๆนี่เอง เอาของไปให้หรืออะไรให้ไม่รู้นะครับ คุณครับ มีคนฝากของมาให้
What's this? You a delivery boy now? A real man wouldn't deliver some punk's envelope.
อื อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณ
A real man doesn't run errands.
ผมเข้าใจ
You eat pork bun. Lots of pork bun.
อันนี้คือการซับนรกนะมันไม่ใช่
Then, maybe, you don't have to do stupid favors no more.
มันไม่ได้แปล อย่างนั้น พูดมากจังวะ โอเคช่างมันนะครับ การเป็นตำรวจนี่ เป็นเรื่องที่ดีมากครับ เราจะได้ช่วยเหลือประชากรประชาชนนะครับ ที่กำลังตกทุกข์ยากลำบากโดยการไล่กระทืบนักเลงพวกนี้อือหือ อือมานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่ มานี่มานี่มา พวกนักเลง เรามาสู้กันกลางถนน ให้ประชาชนได้รู้ว่าพวกเองมันแค่เศษขยะสังคมอย่าอย่าข้าเป็นแล้วเว้ยนี่ฟันหางจระเข้เอาไปเตะขาอืม อืมอืมย่อย่อดิ้นดิ้นโชว์แรปปี้ แรปปี้อะไรคือแรปปี้ อุ้ยโอ้โหทีทีตำรวจทีตำรวจได้ไงเฮ้ย ฮึ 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 อืมอืมอือแทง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 โอ้โหตำรวจหน้าที่ตำรวจแบบนี้นั่นคืออะไร เดี๋ยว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  คุณครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังลงมาเมื่อกี้คุณจะชนผม การขับรถโดยที่ไม่ระวังผู้อื่น มีโทษถึงกับ มีโทษที่ต้องโดนจับ ไปเฟี้ยงทิ้งกลางถนนอย่างนี้ ไปอ้าว ที่ผาเฟี้ยงไม่ได้แล้วจับเข้าคุกครับอือหือ โอ้โห ตำรวจนี่โหดร้ายมากนะชิบหาย อะไรจะขนาดนั้น เอาละครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบ เกมนี้นะครับก็อย่าลืมนะติดตามและรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่เดี๋ยว อือหือ ลงมาเลย ขับรถทำให้เกิดการเสียหาย ลงมา อือหือ ทำให้ข้าวของเสียหาย คุณต้องโดนจับเข้าคุกโดยด่วน ไป คุยกันที่สอนอ โอเค อะไรของมันวะเนี่ย